ผู้ชมครับนี่คือร้านที่ 4 ครับของเฮียโฮอยู่ติดกัน แต่อีกร้านที่ 5 นี่อยู่ที่ไหนฮะ
ร้านที่ห้าเราไปเปิดที่ควีนฮะ
ควีน
ควีนครับ
ไกลจากที่นี่หน่อยนะ
ก็ไกลจากที่นี้หนึ่งครับ
อ๋อ ถ้างั้นเราคงดูได้แค่ 4 ร้าน
ครับสี่ร้านครับ
นะครับ ผมถามเฮียโฮนิดหนึ่งว่า
ครับ
ในการเปิดร้านมา10 กว่าปีเนี่ย
ครับ
มีปัญหาอะไรไหมครับ ในแง่ของการดำเนินการชีวิต
อ๋อ
ถูกตรวจสอบเรื่องอะไรความสะอาด เห็นเขาบอกว่าใครมาเปิดร้านอาหารที่อเมริกานี่เจ้าหน้าที่เขาเรียกหน่วยอะไรนะ
เขาเรียก Health Department
Health Department เนี่ยนะแผนก
ก็เหมือนกับอนามัยของไทยเนี่ยครับ
อนามัยเขาเนี่ยเขาว่าตรวจเข้มงวด
ที่นิวยอร์กนี่รู้สึกจะเข้มงวดมากเลย
เข้มงวดมาก
เข้มงวดแบบหนักเลย
อาหารต้องสะอาด
ครับอาหารต้องให้สะอาดแล้วก็ ไม่สกปรกไม่ได้เลย
เขามาตรวจกี่วันกี่สัปดาห์ครั้งหรือเดือนละครั้งเดือนละกี่ครั้ง
ปีหนึ่งเขาจะมาประมาณสมัยก่อนปีหนึ่งครั้งหนึ่งตอนหลังนี่ถี่มากขึ้นเป็นปีละสองครั้ง
อ๋อ ปีละ2 ครั้ง
สองครั้งครับ
มาเมื่อไหร่ไม่บอก
ไม่บอกครับ
ของเราก็ผ่านตลอด
ไม่ให้เตรียมตัวเนี่ยเราต้องของเราก็รู้สึกผ่านมั่งผ่านตลอดครับ
ผ่านตลอด เคยเจอปัญหาหนักๆไหมครับ
ก็เคยเจอบ้างเหมือนกันนะถ้าเขาเจอแมลงสาบเคยเจอเขาก็อาจจะ
เคยเจอ
ให้เราทำความสะอาดให้เขา ครับ
อ๋อถูกปรับไหมฮะ
ถูกปรับฮะถ้ามาทีไรก็ต้องโดนปรับแน่นอนเลย
ในระยะเวลา10 กว่าปีทำงานกัน5 ร้านนี่เฮียโฮว่าอะไรมันหนักใจที่สุดที่ทำงาน
หนักใจก็ อาจจะบังเอิญไปอยู่ที่นิวยอร์กนี่ก็เลยไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีปัญหา
เพราะว่ามีลูกค้าเยอะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็เลยไม่หนักใจก็มีบ้างนิดหน่อยเกี่ยวกับคนงาน
ลูกค้าเยอะ แต่ละร้านที่ขายนี่เป็นอาหารไทยทั้งนั้น
เป็นอาหารไทยหมดเลย
แต่มีลักษณะแยกไหมครับว่าร้านนี้ทำอาหารตามสั่งหรือว่าร้านนี้ทำยังไงเนี่ย
ก็แยกกันนิดหน่อยอย่างร้านที่หนึ่งนี่เป็นอาหารตามสั่ง
อ๋อแล้ว
ร้านที่สองนี่ก็ออกไปทางตามสั่งเหมือนกันแต่ว่าอาหารเป็นแนวฟิวชั่นนิดหนึ่ง
New Fusion
ครับส่วนร้านที่สามนี่ เราไปขายก๋วยเตี๋ยว
เน้นก๋วยเตี๋ยวคือร้านที่3
ในก๋วยเตี๋ยวเลยเพราะว่า ก๋วยเตี๋ยวของญี่ปุ่นมันขายดี
โอ
ราเมนนี่ฝรั่งรู้จักเลย
้ โอ
รู้จัก้อาหารราเมนมากกว่าอาหารก๋วยเตี๋ยวไทย ผมก็เลยคิดว่าถ้าเรา